ตอนนี้ถึงงานเกษตรแล้วนะคะทุกคน ที่ป.6
ถ่ายให้ ถ่ายให้ มาลูกมาเห็นคุณหน่อยบ่
โอ้ โอ้
เพราะว่าอัน
ซูมเข้าหน้าเพื่อนนะฮะซูมซูมซูม
พวกนี้มันรถนั่นพวกนู้นมันยางมาก
โอ้ยปวดแขน
ยืน
ปวดแขนก็ตั้งปวดแขน
หนึ่ง สองไปแม่นางสาม ไปแม่นาง ไปแม่นาง เฮ้ย
หนึ่ง ถ่ายรูปคนนั้นไม่ได้ถ่าย หนึ่ง เข้ามาลูกเข้ามา เดี๋ยวตามไปเอากระเป๋ากับคุณหน่อยก่อนไปเลย
เอาแล้วอู้อู้อู้เกือบล้ม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มาด้วยกันก็ได้มาด้วยกันก็ได้มา เดี๋ยวเอาเป็ดหน่อยมาอีกเดี๋ยวสุดหน่อย
แม่ครูสงครามตอนที่ ตอนก่อน
เดี๋ยวไปเอากระเป๋ากับคุณหน่อยก่อนไป
ฮะครูหน่อยอยู่ไหนแม่ครู
เดี๋ยวจะเฝ้าไปเอากระเป๋าไปหาคุณหน่อยมึงพ่อกันยังมาหากันยังอยากกัน
ว้า
ใส่ขนมมาใส่ขนมมา
เราต้องไปอันนั้นก่อน
จะตังมาเดี๋ยวเราถือช่วย เอากล้วยมา เอาพ่อไอ้แบงค์มา ไปดิ
นายอย่า
ครูซื้ออันนี้นะฮะ
กระเป๋าแม่ซื้อของด้วยแล้วเนี่ย
อันนี้ครูซื้อนะ ไม่ได้ซื้อเองแบล็คเบอร์รี่ แอปเปิลสตาร์ ว้าว ผักหวานป่า
เดี๋ยวไปเลย
ว้าว ต้นอะไรก็ไม่รู้
รวมกันได้ไหมเนี่ย รวมกันถือด้วยกัน ข้าวก็ไม่
ตั้ม <laughs> เพื่อนตำต้นไม้ ล่ำซำ กันเกลา มะยงชิด ส้มจี๊ดไม้มงคล ทับทิมแดงมารวย มะม่วงแก้วขมิ้น เดี๋ยวเจอกันนะ ตรงโซนอาหารวิ
เดี๋ยวเขา
ทุกคนโดรนยักษ์
รู้เอกสารเราได้ไหมเนี่ย
โดรนยักษ์อยู่ที่งานเกษตร
เข้าไปไม่ควรจะเลยถ่ายรูปหน่อยได้ไหม มา มานี่ถ่ายมาให้เจ๊เด็กด้วย ไปรับกระเป๋า ไม่เคยได้เป็นข้ามการศึกษาแล้วหากันว่าหอยที่เป็น
ลงสื่อ
กระเป๋าเอาใส่บ้าง
โดรนยักษ์ KFC ใครวะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยได้แล้วนี่เอาเร็วเร็ว เร็วขอบคุณแบบใหม่พัชรีสามสี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้ อะ แท็กซี่ให้เลือก เอาอะไรพวงกุญแจ
เพื่อนกำลังทำอะไรก็ไม่รู้
เอาสีอะไรคะ นีโม่เอ้ยชอบนีโม่ไม่มีอ่ะ นี่อ่ะนี่เอานี้มา เรียกว่าอะไรเอออันนั้นก็ได้จะเอาอะไร อันนี้เหรอจะเอาอะไร อีแบงค์เลย
การชมงานการชม
พี่ให้เวลาอีก5 วิหนึ่ง
เออ
สอง
โอเค
โอเค
น้องไม้มาเลือกลูกน้องไม้มาเลือก ไม่มีอันนี้อ่ะน้องไม้เลือกเอาลูกน้องไม้จะเอาอะไร เอานี้เอาไหน เอาไหน เออโอเคค่ะ มา เมเนียนมาเลือกเอาอะไรคะพวงกุญแจ เอานั้นไหมเอาไหน
มีสตรอเบอรี่เยอะแยะเลย
โอเคค่ะ ต่อไป ขอตัวแทนอีก2 คน มาขอตัวแทน2 คนเล่นเกม มาเร็ว ขอตัวแทน2 คน
อ่ะใครจะเป็นคนใบ้ใครจะเป็นคนทายเกมต่อไปมีชื่อเกมว่าใบ้คำนะคะ จะมีคนหนึ่งใบ้แล้วก็คนหนึ่งทายแต่ต้องทายให้ถูกแต่ห้ามพูดชื่อสัตว์ตัวนั้นออกมานะคะต้องใบ้เป็นท่าทาง หนูเห็นยัง หนูเห็นยังเมื่อกี้เปลี่ยนสัตว์ หนูว่าน้องไม่รู้เนี่ย เอออันนี้ง่ายบ้านเท่าหูจักเลยนี่ อ่ะ
พี่เลยเอาปากเอาไม้ให้น้อง ทีนี้เดี๋ยวพี่จะตอบให้อ้าว ให้เวลา1 นาทีนะเทพจับเวลาให้หน่อย ขอเสียงเพลงด้วยนะเทพ โอเค5 4 3 2 1เอาไป อ้าวไม่ใช่
หนูห้ามพูด
พูดคำว่าหอยต้องแบบว่าอะไรที่อยู่ในน้ำอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้
เอาใหม่
อ่ะโอเค
ให้โอกาสอีกหนึ่งครั้ง
4 3 2โอเค
นกอะไรบินได้
มีคำว่านกมีคำว่านกไม่ได้
หนูห้ามพูดนะบอกว่าอันนี้สมมติอันนี้เนาะอยู่ในน้ำว่ายน้ำตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ตอบให้ถูกอะไรเงี้ย
น้องไม่รู้อันนี้คืออะไร
อ่ะข้าม อ่ะต่อไปอ่ะไว้
อันนี้หนูก็ว่าไม่รู้
โอ้ยไม่รู้ อ่ะโอเค
ง่ายแล้วแต่ว่า
อันนี้ง่ายแล้ว
หนูห้ามพูดคำพวกนี้เข้าใจไหมโอเค
อ่ะหันไปให้เพื่อนดู อ่ะหันไปให้เพื่อนดู อ่ะไป5 4 3 2 1เอาเลยไป
วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว
กินเนื้ออยู่ในป่ากินเนื้ออยู่ในป่ามีอะไรบ้าง
วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว
ถูกแล้วได้หนึ่งคำแล้ว
เสืออะไร
เสืออะไรเสืออะไร
เสือดาว
เสือดาวยังไม่ใช่เสืออะไรอีก
มีอีกสามพยางค์อ่ะพี่ใบ้ให้ ชื่ออะไรชื่ออะไร
เสืออะไรอ่ะที่วิ่งเร็วอ่ะ
แม่คุณหนูไม่เอาค่ะ
เสือ
แดก
โอเค
ถูกค่ะตบมือให้เพื่อนหน่อ
อ่า
ไอ้
ย
แกจมูก
อ่ะคำนี้ใบมา
สัตว์อะไร เลื้อยได้
โหเพลงดอกกระเจียวอีกแล้ว
เลื้อยได้เลื้อยได้ งูเอองูอะไรงูอะไร งูอะไรงูอะไร งูอะไรอ่ะงูอะไร งูอะไรงู